死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた。
อืมเอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี้ผมเตียนะครับผมก็คลิปนี้นะครับเราก็มีเกมของ Minecraft กันนะครับผมโอเคมา ก็คลิปนี้นะครับเรานะครับก็จะมาสร้างฟาร์มผักกันนะครับผมก็ผมนะครับได้ทำการเออนั่นก่อน เลอะเลาะนะครับผมตรงนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นเนินเขาอยู่นะครับตอนนี้ได้เลาะให้มันเรียบแล้วนะผมแล้วก็ได้ทำนะครับแบ่งมาแล้วนะว่าจะทำเป็นแบบไงปลูกอะไรบ้างครับผมโอเคมาครับผมก็มา แบ่งพื้นที่ไว้แล้วครับแล้วก็มาทำกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคมาผมขั้นแรกก็ อ่านี่ก่อน ผมนะครับจะทำตรงนี้เป็นทางเดินนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นไม้โอ๊กนะผมมาวางเลยนี่แน่พูดมาก เดี๋ยวผมไม้โอ๊ก ชิงก็เตรียมอุปกรณ์มาบางส่วนแล้วนะผมแต่ก็อาจจะไม่พอนะ แต่ช่างมันหาไม่ได้ผมตีมาเยอะแล้วของ เออแหลก แหลกเหมือนเดิมอัดทีไรก็แหลกเหมือนเดิมนะผมโอเคมา วางพื้นเฮ้ยแหลก โอเคเก็บไฟก่อน โอเคมาครับมาครับตรงนี้ครับชิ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 บ วางมาเรื่อยๆครับตรงนี้เป็นทางเดินนะ ทางเดินแล้วก็มีแบบแงฟาร์มสี่แห่งครับแยกกันนะผมฟาร์มผักนะครับผม โอเคนะครับผมช่วงนี้นะครับเพราะว่าเออนั่นก่อนที่ทำนะเพราะว่ามันต้องใช้พืชผักนะครับในการเอาไว้ให้ เอ็น พี ซี ให้มันแบบไงเอาลวกหลั่นเยอะๆนะเพราะเราจะต้องใช้ เอ็น พี ซี ในการ ทำนะครับเออจุดแลกเปลี่ยนสิ่งของค่อนข้างเยอะนะผมโอเคมาชวิงเอาหมดแล้ว เอาไม้มา ต่อครับวาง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  โอเคดูเหมือนไม้จะหมดแล้วไปเอาไม้ก่อนชวิง วิ่งไปครับวิ่งไปครับแล้วก็ตรงนี้นะครับฟาร์มเต่าของเรานะครับได้ทำการ เจ๊งมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ทำไมนะครับเวลาแบบแง มาดูทีไรเต่าก็หายไปเจอตัวสองตัวตอนนี้เต่าก็หายหมดทุกตัวแล้วไม่รู้ไปไหนนะครับผม โอเคแต่ช่างมันไปครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังนะโอเคมา ไปก่อนครับฟาร์มไม้ของเราไม่ค่อยได้ฟาร์มด้วยแล้วก็แหลกเหมือนเดิม easy เพื่อแหลก มาเอาไม้โอ๊กมาสักกองหนึ่งก็น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคไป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 วิ่งต่อวิ่งต่อ เออแหลก วิ่งไปต่อแงโล่งเลยนะพื้นที่มันดูโล่งๆเลยนะครับผมโอเคมา ฟังต่อแล้วกันนะ อ่าไม้มาแปรรูปกัน แปรรูปมา แปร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 กดย้ำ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 ไม่รู้ทำไมนะครับใน พี อี มันใน มือถือนะครับมันจะมีแบบกดรวดเดียวหมดเลยนะ อย่างนี้มันนั่งกดทีละอันนะเสียเวลาเสียเวลา โอเคแรกมาประมาณนี้น่าจะพอแล้วโอเคมาวางต่อ ชวิงไม่อยากทำฟาร์มมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็เลยทำให้มันเป็นแบบไงชวิงเป็นแบบโค้งๆหน่อยนะผมไม่รู้ทำทำไมเหมือนกัน โอเคมาครับชิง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 วางไป ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงเออกันค่อนข้างเบาหรือว่ายังไงก็ขอต้องขอโทษด้วยกันนะผมโอเคมาชื่อชื่อแหลกแหลกเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย วางไปวางไปวางไปยาวไปยาวไป ตืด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 นะ โอเคนะครับวางต่อครับวาง ไปตรงนี้ขุดออกโอเค วางไปโอเคนี่แหละสวยงามเป็นทางเดินนะทางเดิน ให้มันสวยงามยังไงล่ะโอเคอันนี้หมดแล้วอันนี้ต่อ นี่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  โอเคนะครับก็ส่วนใหญ่นะครับในคลิปนะครับก็จะทำเป็นการสร้างเอานะเพราะว่าขี้เกียจฟาร์มในคลิปนะเพราะว่าเสียเวลานะ ถ้าเกิดแบบไงมีช่วงไหนที่ฟาร์มผมก็จะเอาไปแบบไงตัดออกไปทิ้งนะเพราะว่ามันเสียเวลานะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะ เออเป็นหวัดเออเขาจะติดโควิดแน่เลย โอเคนะครับมา วางที่วางวางวาง ชิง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 โอเคสวย อ่าตรงนี้ทอดขุดไปโอเคระวังต่อ ตะตะตะเดา ชิงโอเคนี่แหละ แล้วเดี๋ยวขอบๆนะครับก็จะเอาเป็นแบบงากระจกล้อมรอบนะครับทำเป็นโดมเอานะ เพื่อความสวยงามนะผม แน่นอนนะเปลืองทุนสร้างอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราก็จะทำนะ แงเต็มกระจกก็เรียบร้อยแล้วครับสี่ห้ากองไม่รู้จะพอเปล่านะ โอเคมา วางอุ้ยวางผิดพลาด ชิงชิงชิงอุ้ยวางผิดพลาดแหละ นี่นะครับเราก็ได้ทำการ อ่านั่นกันเป็นชาร์นะครับของนะครับแต่ละอันมานะครับบอกเลยว่าของฟูมากครับแม้จะเป็นของเหล็กนะ ยังไม่กล้าใช้ของไดมอนด์นะผมเก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน ง่ายคันจมูก ง่าย โอเคมาต่อ easy วางไปแล้วก็แหลกเดิมมองไม่เห็นด้วยวางอะไรแววเว้ยเว้ยเว้ยดินพัน อ้ายวางไป อ่าฮะอ่าฮะโอเคอีกนิดเดียว วางไปยาวๆเออ อ่าอยู่ไม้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 หมดแล้วเหรอโอ้หมดแล้วไม่เป็นไรหรอกครับไม่ได้ ยังเหลือหน่อยนึง โอเคมาต่อต่อต่อเลย นี่ไม่ถึงโอเควาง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  นี่แน่โอเคสวย โอเคเล็กนิดนึงทางไปก็จะเสร็จแล้ว วางไปครับวางไปครับวางไปครับตอนนี้แน่นอนว่าแหลกนะครับแหลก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 จังเลย อ่าวาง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 โอเคสวยโอเคตอนนี้ก็ทางเดินก็ได้แล้วฟ้าก็จะมืดแล้วนะผมไง very nice อุ้ยวางผิดแล้วอ่ามือลั่น กดไป วางต่อวางต่อวาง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 ไม่จะพูดทำไมว่าวางนะโอเคไม้หมดอีกแล้ว นึกว่าจะพอนะเนี่ยที่ไหนได้ไม่พอต้องมาเอาอีกสักกอง วิ่งไป วิ่ง วิ่งไปเย่ โดดจำจำปื้จำโอเคนี่แหละอ่านี่แหละกองนี้ต่อ โอเคแล้วก็เตรียมเออเอาหัวไป เสียงฉันแหบ วิ่งต่อไปตัวฉันวิ่งต่อไปเฟรมไคเซอร์ นี่ไงสวยงาม โอเคมาแล้วครับต่อ อันนี้น่าใช่นี้แหละโอเค ประมาณนี้น่าจะพอ พอหรือเปล่าไม่รู้ลองวางดูกัน เชิบเชิบโอเค ตรงนี้ด้วย อ่าตรงนี้สึกมืดๆปักไฟแป๊บ ไฟตรงนี้นี่ไงโอเคเจอแล้ว เดี๋ยวมันเกิด โอเค แล้วก็วางต่อไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทางเดินฉันก็เสร็จแล้วอีกนิดเดียว โอเคเย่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  เย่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 ไม่พออีก มาอีกมาอีกมาอีกโอเค แล้วก็วางวางวาง วาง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 สิวางโอเค เย่ เรียบร้อย โอเคนะครับมาต่อไปก็ทำการวางน้ำนะ อย่าแหลก หยุดแหลกสักที โอเคนี่แหละวาง ตักน้ำมานะครับแล้วก็ขุดหลุมนะครับ ว่า เราจะเอาเออนั่นกันน้ำใส่รูไหนแล้วนะผมอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้เหรอ นี่ตีแบบแหลกนี่แหละ กระโดดตีแบบแหลกกระโดดตีแบบแหลก เพื่อชุดพังโอเคได้ชุดมาด้วย ได้ชุดมาแล้วก็ขโมยใส่เลยดูชุดนะครับ โอ้ชุดอนาถามากโอเคนะครับตักน้ำต่อ แล้วก็มาใส่นะครับตรงนี้นะโอเค แล้วก็ตักน้ำมาใส่รู เย่ ตักน้ำมา อีกฝักหนึ่งอีกฝักหนึ่ง ใส่รู โอเคนะครับ เรามีสี่ฟาร์มนะแล้วหิวกินปลาก่อน ยำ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  เออแบบ แอม จะเฮ้ย วิ่งไปแล้วก็วางวิ่งมาราธอนวิ่งเก็บของหรือวะเนี่ย โอเคมา กดยิงยิงระยะไกลโอเค อืม โอเคนี่แหละ แล้วก็ไหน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 ละนี่เลยแล้วกันเอาโหกมาสิ โหกมาโอเคนี่แหละขุดเลยแล้วกันนะผมทำฟาร์มเลยนี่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  เย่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  นะตรงนี้แหละชิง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  ไปออกก่อน เราค่อยหาทางนั่นทีหลัง โอเคนี่แหละจากนั้นขุดไปเรื่อยเย่ ขุดไปขุดไป ขุดไปขุดดิขุดขุดขุดดิขุดขุดดิขุดขุดอ้าวอันนี้โอเค เย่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  เรากำลังจะมีฟาร์มแล้วนะผม ขั้นตอนทำฟาร์มก็ง่ายๆไม่มีหลักการอะไรเลย ก็แค่เตรียมพื้นที่แล้วก็วางไง ฟาร์ม easy อืมนี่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  ชิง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  ขุดไปเรื่อยๆโอ้ที่ขุดจะพังแล้ว โหจะพังแล้ว ใช้ทำยังไงดี ใช้ทำยังไงดีเออพังเรียบร้อย อ่าเรามี หิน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 ไม่มีงั้นเราขุดได้ อ่านั่นสินะถ้าเอาไม่ผิดก็เอาตรงนี้แล้วกัน หนึ่งสองเอามาป้นเอาตรงนี้โอเคจากนั้นก็เอาดินมา วางกบไว้นี่แหละสวย easy โอเคนะครับเรามีตัวครับตรงนี้โอเคเปลี่ยนมาแล้วก็เอาโฮมาใหม่ เย่ โอเคนี่แหละแล้วก็ขุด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 ออกไป ขุดออกไปเดี๋ยวเราก็หาจุดวางไฟทีหลัง โอเคตรงนี้ออกไปตรงนี้ออกไป ตรงนี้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 แล้วก็แหลก ไม่ว่ากี่ part กี่ part ของเราก็จะแหลกเหมือนเดิมนะผม เย่โอเค ประมาณนี้นะจากนั้นก็เดี๋ยวจะใช้เป็น อาอยู่ไหนว่าเจอแล้วไม้ไม้นี้มาครับมาครับมาครับมา จากนั้นก็เอาเป็นอันนี้นะ โอเคครับมาหกอัน เปลี่ยนนะครับเราจะมาวางงี้ ชวิงปิดไปอย่างนี้นะผม โอเคมา แล้วก็วางอีก โอเคมาแล้วก็ไปขุดอีกฟากหนึ่งก่อนอีกฟากหนึ่งด้วยนะ ขุดไปขุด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  พรวนดินไปครับพรวนดินไปครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับผมแล้วก็ขอตัดไปตรงนี้เลยนะครับผมโอเคตัดเลยโอเคตอนนี้นะครับเราก็ทำการพรวนดินนะครับหมดแล้วนะผมแง่ easy นะครับตัดไปบ้องไวนะครับโอเคมานะครับก็คลิปนี้ไม่ใช่แล้ว โอเคนะครับก็มาครับมาวางเมล็ดกันนะผม ก็ตรงนี้จะปลูกเป็นข้าวนะ ข้าว จะได้มีฟาร์มข้าวนะครับไปเลี้ยงวัวนะครับ แล้วก็เออนั่นก่อน เอาไปทำขนมปังให้ เอ็น พี ซี นะโอเค ชิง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 เออแหลก โอเค แหลกนะครับแหลก ก็แหลกแหละ วางไป โอเค ชิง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  โอเคนะครับวางไปครับวางไปเรื่อยๆสาม โอเคนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเออก่อนนะว่ากันข้าว ตรงนี้เอาเป็นแครอทละกัน เฮ้ยเอาเป็นนี่ดีกว่า เออจำชื่อมันไม่ได้แล้ว โอเคนี่ครับเราจะบอกเรายังมีเอ้ยเมล็ด เราจะมีเมล็ดน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆปลูกไปนะครับผมโอเคมา ส่วนนี้เอาเป็นมันฝรั่งแล้วกันนะ นี่มันฝรั่งมีอันเดียว โอเคจากนั้นเป็นแครอท โอ้เอาแครอทมาฝากอยากให้เธอได้กิน โอเควางวางอีกโอเควางวางวาง วาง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 ไป เย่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 โอเคเสร็จ เย่เสร็จแล้วก็ไม่เสร็จหรอกโอเคนะครับจากนั้นก็ เราจะล้อมโดมนี้นะครับด้วยอ่านี่คือส่วน โอเคเราจะล้อมโดมนี้นะครับด้วยแก้วนะให้เป็นแบบทรงกลมนะผม เราไปวันช็อตโอเคนะครับเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเอาไงดีเพราะว่าวางโครงล่างแค่ด้านล่างนะ โอเคเราจะครอบใช่ไหม ตรงนี้ขุดสักสามบล็อก โอเคขุดออก แล้วก็วางมางี้โอเคจากนั้นก็ เอามาอีกหน่อยหนึ่ง โอเค อย่างนี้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 โอเค จากนั้นก็ ขุดมาอีกสามบล็อกแล้วกัน เพื่อความนั่นนะ โอเคมาจากนั้นก็อันนี้มาอีก ชิงโอเคนี่แหละ สวย จากนั้นก็ตรงนี้เป็นทางเดินใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ที่มีอีแหลกโอเคแก้วครอบขึ้นไปนะเพราะฉะนั้นเราจะขุดตรงนี้มาอีกอันนึงนะ ขุดไปขุดไป โอเค เก็บดินก่อน วิ่งแล้ว เก็บดิน โอเคนะครับส่วนตรงนี้เราจะลองใช้เป็น ไม้ ขาวนะดูดิว่าจะมันเป็นไง สลับดูหน่อยสิ ไม้ขาว มันก็จะตัดดีนะ นั่นแหละไม้ขาวแหละเยอะมากเลย โอเคนะครับโอเคมาเราใช้ไม้ขาวนะ ตอนนี้ก็แลกเปลี่ยนไป เอาสักกองหนึ่งไม่สักสองสองกองแล้วกัน เนี่ยเราต้องมานั่งกดทีละอันเนี่ยเออชักชักช้าจริง กดมากดมาโอเคนี่แหละ โอเคไม้ขาวอย่างนี้นะไม้ขาวเป็นพื้นนะครับจากนั้นก็ใช้เป็นแก้วนะครับขึ้นไปข้างบนนะโอเคตอนนี้ก็นั่นไปกัน เย่ โอเคนี่ขุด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 ไป ดินอยู่ไหนดินดินดินนี่ไงดินเจอแล้วแค่บล็อกเดียวพอ โอเคนี่แหละสวย แล้วก็แลกเหมือนเดิมด้วยโอโจ เอ้ย เอ้ย อาทิตย์ที่แล้วต้องแลกทุกทีเลยเมื่อไรฉันจะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ย อ่าแล้วก็ตรงนี้ขุดออกไป ตรงนี้ด้วยโอเค วางวางอุ้ยตรงนี้ตรงนี้เกินตรงนี้เกิน สวย อ่าตรงนี้ด้วยขุดออกไป แล้วก็แหลกแบบสุดขั้วเลย ขุดไปทางนู้นโอเค วางมางี้โอเคนี่แหละสวยงาม แล้วขุดตรงไปทางนู้นต่อ ขุดไป ขุดไปขุดไปโอเค แล้วก็วาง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 โอเค อย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าวันนี้นะเอาแค่ฟาร์มนี้ก็พอมั้งเดี๋ยวเราจะต้องทำฟาร์มอื่นอีกหลายฟาร์มนะครับแต่ว่าขอคลิปนี้แค่ฟาร์มนี้ก่อนแล้วกันนะ ฟาร์มอื่นนั้นขนาดเล็กกว่านี้นะเดี๋ยวค่อยไปทำ part หน้าแล้วกันเอาฟาร์มนี้เสร็จก่อน ทีแรกก็จะทำแบบไง โอเคมานะครับแล้วก็ทำงี้เรียบร้อยแล้วผมมาโอเคมา ก็คลิปนี้นะครับทีแรกนะครับก็จะทำฟาร์มอื่นด้วยนะครับก็มีฟาร์มเป็นแตงโม pumpkin ฟาร์มกระบองเพชรนะครับแล้วก็มีเออตรงนู้นอีก วิ่งอ้อมก่อน creeper เยอะ แล้วก็ lag เอออย่าเพิ่ง lag ตอนนี้โอเค ก็มีเออตรงนี้นะครับเสียงดังเสียงดังเสียงดัง วิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันโอเคครับตรงนี้ก็เป็นฟาร์มเอิร์นกัน ไม้ไผ่นะผมเพราะว่าต้องการใช้เชื้อเพลิงนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟาร์ม ฟาร์มอะไรวะ น่าจะเป็นฟาร์มอ้อยนะเพราะว่า ฟาร์มอ้อยตรงนู้นนะครับมันแบบไงเวลาเล่นนานๆแล้วมันจะ bug นะผมก็จะทำเป็นแบบปกตินะ ที่แบบไม่ได้ใช้การสลับของ hopper นะผมโอเคมา แล้วก็ตรงนี้ น่าจะเป็นฟาร์มของ อ่านึกก่อน อ่าไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละที่เป็นฟาร์มอ้อยแล้วครับแล้วก็มีเป็นฟาร์มของ อ่าเนื้อสาหร่ายนะผมโอเคมาก็หลายฟาหลายฟาร์มเลยนะ โอเคนะครับแต่ว่า นี้ก็เอาเป็นแค่ฟาร์มผักก่อนแล้วกันนะ ฟาร์มอื่นเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกันเดี๋ยวค่อยเอาคลิปหน้ากันนะโอเคมาครับวิ่งกลับก่อน creeper วิ่งอ้อม วิ่งอ้อมแล้ววิ่งอ้อม creeper ระเบิดตุ้ม กลายเป็นคันซะ โอเค skeleton skeleton หน่อยแน่ อุ้ยชุดเกราะแตกชุดเกราะแตก เกราะแตก อุ้ย มือลั่น โอเคแครอทมาแล้ว วางโอเคเดี๋ยวว่าไปนอนก่อนแล้วกันนะ ให้มันเช้ากัน ตอนคืนก็สะดวกนะครับผมโอเควิ่งไป แล้วมีบ้านใต้เหมืองอยู่ วิ่งลงไปเลย ชึงชึงชึงเหมืองนะครับเงี้ยเหมืองอีลี่ เหมืองที่ไม่ได้เข้ามานานนะโอเคเหมืองที่ไม่ได้เข้ามานานนะผมโอเค แล้วก็จะเดินลงไป สลามก็เยอะแยะด้วยแล้วก็สไตล์สลาม เราต้องที่สลามเราฆ่าสลามนี่ว่า ไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่ได้นี่แน่ โอเคเนี่ยน่าจะนอนได้แล้ว นอนโอเคสวย โอเคมาครับตื่นเช้ามาก็ต้องหาอะไรกิน นั่นคือปลายังไงล่ะ ยำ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  กินเข้าไปกินเข้าไปโอเค อ่านั่นกัน เอาอะไรยัดไว้แถวนี้ดี อ่านั่นกันเดี๋ยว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  ช่างหัวมากัน โอเคตรงนี้นะครับเราจะมีเราจะมีนี่อยู่เมล็ดพันธุ์พืชนะผม เอามาแทนเนื้อ ใช่มาแทนเนื้อแล้วก็มีแครอทเอามาแทนนี่ เอามาแทนนี่เลย ลืมไปนะครับว่าข้างล่างนี้มีของเยอะนะ ก็มีของอันนี้ อันนี้แลกกับอะไรดีแลกกับอันนี้แล้วกันโอเคจากนั้นก็มีแครอทแลกกับธนู จะมานี่แหละโอเค วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป โอเคมา เอาละวิ่งขึ้นด้วยความเร็วสูงซะ มันกลัวอาหารเราเยอะก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกโอเคแหลกนะครับแหลกช่างหัวมันไป โอ้โหโอเค ยำยำยำ ยำยำยำโอเคมา จากนั้นก็ได้เวลาทำการวางกระจกแล้ว อ่านั่นกัน จะยังไงดี ฐานหนึ่งเราแล้วก็ขึ้นไปเลยหรือว่า อืม นั่นสินะ เอาเป็นฐานไม่อะวางกระจกเลยแล้วกันเอาเป็นกระจกเลยแล้วกัน อ่าเดี๋ยวตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น ไม้โอ๊กขาว กดตรงนี้แล้วก็วางไว้นี้หนึ่งอันเย่ แล้วก็ขออีกนิดนึง นิดนึงโอเคตรงนี้ด้วย ขุดแล้วก็วางโอเคนี่แหละ อ่านี่แหละใช่ใช่เลยใช่เลยใช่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  ฉันก็ใช้เป็นกระจกเราวางกระจกแล้ว โอเคนะครับเราจะวางกระจกตรงขอบนี้นะขอบสีขอบสีขาวนะ โอเคมาครับวางไปเรื่อยๆสามบล็อกนะ สามบล็อกกันเดี๋ยวค่อยมานั้นทีหลัง วางไปเรื่อยๆ แล้วก็แหลก เอ่อถอดโล่ออกดีกว่าไหม อ่าพื้นที่ไม่พออีกสวย วางไปก่อนครับ กั้นนะครับ จะได้ไม่มีแบบแงพวก monster นะครับ หรือว่าพวกแบบแง อ่านี่ก่อน พวกสัตว์นะครับ เข้าไปเดินเหยียบย่ำพืชพืชพันธุ์ของเรานะผม โอเคมาวาง วางไป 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 วางไปเรื่อยๆ กระจกพอเปล่าไม่รู้นะ แต่น่าจะพอแหละ เพราะผมเผาเตรียมไว้สักประมาณสี่ห้ากองนะ โอเควางไป วางวางวาง ไม่พอแล้ว โอเค เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เอาโล่ออกมา สวย นี่แหละ แค่นี้ก็โล่งขึ้นเยอะแล้ว หน้าต่างหน้าจอ วางไป วางไป เย่ เย่ วางไป นี่ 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 นี่แน่ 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 นี่ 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 วางไปเรื่อยๆ อ่า ช่างเออนี่กัน ก็ตัดเลยแล้วกันนะผม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบไงเสียเวลานะครับผม เพราะว่าจะวางพอจะวางครบไปอีกนานเลยนะผม แล้วก็มันแหลกด้วยนะ โอเคมา ตัดเลย โอเคมานะครับ เราทำการล้อมแล้วนะผม สามบล็อกนะ อ่านั่นก่อน แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ล้อมแบบเป็นโดมในคลิปนี้ก็คงจะนานเกินไปนะผม เพราะฉะนั้นก็ จะขอแค่เออนั่นก่อน วางพวกซีดนี้ให้หมดก่อนนะผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดวางซีดนี้หมดก็ปิดคลิปเลยแล้วกันผม โอเคมา วางไปนะผม ต่อไปนี้ก็จะมีอาหารกินกันแล้วนะครับ อาหารดีๆนะ ที่ไม่ใช่เนื้อซอมบี้นะครับ แล้วก็ปลา โอเคหมดแล้วเย่ เวลาได้เวลาออกปิดคลิปแล้ว แลก แลกตอนจะปิดคลิป แลกตอนจะปิดคลิป โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมก็คลิปนี้นะครับ ก็ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย